สวัสดีจ้ามาพ้อกันกับอังคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าในช่องกินกับอังจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้ได้ตำเหลากุ้งสดตำสตอกุ้งสดจ้ะพี่น้องจ้าได้ยอดผักขามากับต้นหอมแคบหมูจ้ะพี่น้องจ้าขนมจีน อืม กุ้งตัวใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้องจ้า มากินนำกันเด้อจ้ะ อืม กุ้งตัวใหญ่แห้ง มาจ้ะ ว้าว ราดน้ำตำ อืม ขาดไม่ได้ขนมจีน กินกับยอดชะอม พันกัน อืม จดจัดมาก มาจ้า แซ่บๆน้ำอ่ะ อืม อืม ผักกาดลวก เออ ชะอม สตอ อืม อันนี้ก็เหม็นอันนี้ก็เหม็น แซ่บที่สุด กุ้งเนื้อเด้งเด้งกุ้งสดสดจ้ะ อืม แคบหมูหนังฟูฟู อืม ตำยังไงให้น้ำลายติพี่น้องจ๋าอังไม่ได้ใส่น้ำเปล่าเด้อจ้ะใส่แต่ปลาแดก ใส่แต่ปลาร้า อืม คลิปนี้ขันกินบ่สุภาพเว้าบ่สุภาพกินมุมความจังไดอังขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเลยพี่น้องจ๋าฝากพี่น้องให้กำลังใจอังคือเก่าจ้าพี่น้องจ๋าด้วยการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้อังอ่านนำในเด้อไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะ